It's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูกปลา TC AUTOHAUS อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปาเอารถ Mazda สาม มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ โชว์รูมเราไม่ได้มีแต่รถยุโรปนะคะ รถญี่ปุ่นเราก็มีนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้น รุ่นนี้นะคะไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษนะคะ ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี เป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็ภายในนะคะมาพร้อมกับเบาะเบอร์กันดี้นะคะ แล้วก็สี two-tone สีขาวแดงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มีกล้องรอบคันมาให้แล้ว แล้วก็ระบบความปลอดภัยครบเครื่องนะคะสำหรับใครที่ถูกใจคันนี้นะคะ ราคาออกห้างเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านเลย วันนี้ปาให้ในราคาพิเศษจริงๆสำหรับช่วงนี้นะคะ สิ้นปีแล้วเอาไปในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับใครที่ถูกใจคันนี้นะคะ อยากนัด test drive หรือนัดชมโชว์รูมเราอยู่ตรงข้ามโรบินสันศรีสมานปากเกร็ดดอนเมืองนะคะ ไม่ต้องไปที่ไหนไกลมาที่นนทบุรีได้ test drive แน่นอน อย่าลืมทักหาเจลูกปลานะคะ บ๊ายบายค่ะ